ครับ
มาแล้ว มาคนเดียว กดส่งที่เลย
คุณแม่มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ
เหตุเกิดวันที่ 21 เขาขี่รถออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ แล้วก็เขาไปเกิดอุบัติเหตุ แล้วทีเนี้ยหมอแจ้งแล้วว่าวันที่20แจ้งตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาปีที่แล้ว ว่าสมองเขาตาย เปอร์เซ็นต์รอดเป็นศูนย์ โอกาสรอดเป็นศูนย์ ในเลือดในหัวสมองก็มีแต่เลือดไม่เห็นสมอง แล้วนี้พอวันที่ 23 แม่ก็ไปขอขมาตรงที่เกิดเหตุ ว่าแม่ไปดูสถานที่เกิดเหตุมันมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งแล้วมีพวงมาลัยมีผ้าสามสีผูก แม่ก็เลยไปขอขมาตรงนั้นก็เอาของไปเซ่นไหว้ไปอะไรเงี้ย แล้วก็พอแม่เลี้ยวรถออกมาหมอเขาก็โทรมาบอกว่า คนไข้ม่านตาตอบสนอง ก็ต้องผ่าตัดด่วนก็เลยผ่าตัด พอผ่าตัดกลับมาแล้วตอนแรกเขาก็ขยับเขยื้อนได้พอเขาฟื้นตัวขยับเขยื้อนได้ แล้วทีนี้พอแบบแรงเยอะมากอ่ะมันไม่น่าจะใช่ที่ว่าจะคนที่ว่าผ่าสมองมา ก็ต้องมัดมือมัดแขน แล้วทีนี้พอนั่นเสร็จแม่ก็ สังเกต ดูว่าแบบเราดูหน้าว่าเหมือนว่าไม่ใช่ลูกเราแล้วทีนี้เขาอะตอนที่เขาก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุอะเขาก็ตั้งใจอยากจะบวชแม่ก็เลยซื้อผ้าไตรไปถวายสังฆทานอันนี้แม่ก็เขียนชื่อเขาไปพอเขียนชื่อเขาไปเสร็จพระเขาก็หยิบใบที่ใบชื่อไปดูบอกชื่อนี้ตายแล้วนี่แม่บอกยังค่ะนอนอยู่โรงพยาบาลเขาบอกตายแล้ว บอกที่เนี่ยไม่ใช่เขาเหมือนกับว่าแฝงก็เลยทำให้แม่ใจเสียแม่ก็เลยแล้วแม่ก็มาสังเกตดู มันก็มองดูว่ามันเพราะว่าเวลาวันพระวันโกนเนี่ยเขาจะไม่ยอมนอนตาเขาจะ จ้องอยู่เนี้ยอยู่ตลอดตาจะแบบตาเหลือกตาเนี่ยแบบไม่ใช่หน้าลูกเราอ่ะหน้าจะดำไม่ใช่ลูกเราอ่ะมองแล้วไม่ใช่ลูกเรา แล้วทีนี้พอนั่นน้องสะใภ้เขาก็มีปู่ที่นับถือเขาก็ไปดูเขาก็ยังไม่ได้พูดอะไรเขาก็เอารูปอ่ะเขาบอกมีรูปมาไหมเขาก็เลยเอารูปเนี้ยให้เขาดูรูปที่อยู่ในโทรศัพท์พอให้ดูปู่เขาบอกว่าเอารูปคนตายมาให้เขาดูทำไมเขาบอกเอาลบทิ้งเลยว่าอย่างนี้เอาออกจากโทรศัพท์ไปเลย นั่นแหละแล้วก็เลยทำให้แม่แล้วก็ช่วงแรกๆอ่ะ แฟนเขาอ่ะ ไปดูเอาดวงอ่ะไปดูที่พระที่อะไรเงี้ยเขาบอกเขาไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงได้เกิดเหตุ นั่นแหละแม่ก็เลยนั่นมาแล้วก็เลยแบบก็คือมันลูกเราผอมลงผอมลงอ่ะแล้วบางทีอ่ะมันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับแบบมันมีกลิ่นเหม็นนะ เหม็นที่ไม่ใช่กลิ่นคนอ่ะ นั่นแหละแล้วแม่ก็ พยายามเสาะหาว่าจะติดต่อหมอปลาทางไหนดีแม่ก็เลย search Google ว่าบ้านหมอปลานี้ได้เจอเบอร์โทรก็เลยน้องสะใภ้เขาก็เลยโทรไป
ก็คือตอนเนี้ยอยากให้หมอปลาเข้ามาช่วย
ใช่ค่ะเพราะแม่อยากจะรู้ว่าที่ทุกวันเนี้ยที่อยู่เนี่ยคือลูกเราไหมใช่อย่างที่พระพูดไหมมันจริงหรือเปล่า นั่นแหละเพราะว่าเขาผอมลงผอมลงไงตอนแรกจากคนอ้วนคนที่แบบมีเนื้อมีหนังอ่ะแล้วอยู่ๆก็คือก็ให้กินอาหารปกติคือเขาทานเขากินอาหารทั้งสายยาง
ปกติเนี่ยไอ้ที่เราไปดูเนี่ยที่เกิดเหตุอ่ะมันมีต้นไม้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีต้นไม้แล้วก็มีผ้าสามสีมีพวงมาลัยแล้วแม่ก็ถามยามที่ว่ามันอยู่หน้าโรงงานพอดีมันมียามแม่ก็บอกว่าตรงนี้เคยมีเกิดเหตุไหมเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้เขาเพิ่งมาอยู่เขาก็ว่าแบบนี้แล้วตอนที่ว่าเกิดเหตุอ่ะ คือไม่ได้เราดูแล้วดูที่กล้องอ่ะมันไม่ได้รถไม่ได้ขี่เร็วแล้วแม่ไปดูคือสถานที่มันเป็นหลุมหลุมหลุมไหลทางอ่ะเหมือนว่าเขาตกหลุมแล้วรถเขาก็เหินเหินไปเงี้ย แล้วก็ไปหม่งเสาไฟฟ้า นั่นแหละทีเนี้ยรถอะตกไปอยู่ในน้ำ แต่ตัวเขาอะไปค้างอยู่ต้นไม้ ที่ยามเขาเห็นนะคะที่คนที่เขาเห็นเหตุการณ์ไปค้างตรงต้นไม้ที่มีผ้าสามสีผูกอยู่อะ
คือคุณแม่ตอนเนี้ยก็อยากจะให้หมอปลามาดูว่า มันใช่สิ่งที่ลูกเราไปลบหลู่หรือเปล่าหรือ
ใช่ใช่
ลูกเรายัง ยังอยู่หรือไม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ว่าทุกวันเนี้ยที่อยู่เนี่ยคือลูกเราหรือว่าเป็นอย่างที่พระเขาพูดว่ามีสัมภเวสีแฝงอยู่เงี้ยคือเราก็เลยแบบเนี่ยแล้วพอเรามามองดูอาการลูกเราคือลูกเราผอมลงผอมลงอ่ะ มันก็เลยทำให้เราคิดหลายๆอย่าง ว่าคือมันยังไงกันแน่คือแล้วเขาก็พูดไม่ได้มันก็เลยยิ่งทำให้เราแบบอยากจะให้หมอปลาเข้ามาช่วย
มีคนทักกี่คนนะเรื่องบอกว่าลูกเราตายแล้ว
มีพระแล้วก็มีปู่
แล้วก็มีหมอดวงที่
หมอฝั่งโน้น
ห้วยขวางครับ
3-4 คนใช่ไหมที่
ใช่
ใช่ค่ะ
ทัก
ครับประมาณ3-4 คนทักเหมือนกันหมดเลย
ใช่ ใช่แล้วมาสังเกตแม่ก็เลยพอตั้งแต่นั้นมาแม่ก็สังเกตวันพระวันโกนน่ะจะมีไม่ยอมนอน
ตาลอยตลอดมอง
ธรรมดาเนี่ยเขาก็จะนอนอย่างเงี้ย พอกลางคืนก็นอนปกติเหมือนคนปกติอย่างเงี้ยแต่พอวันพระวันโกนเขาไม่นอนตาเขาจะลืมอย่างเงี้ยตาแบบเหมือนตาเหลือกตาเบิ่งอยู่งั้นน่ะอยู่ได้ตลอดอ่ะ
เป็นเฉพาะวันโกนและวันพระ
วันโกนและวันพระใช่
เป็นมานานยัง
นานแล้วค่ะเป็นอาการนี้ตั้งแต่กลับมาจากโรงพยาบาล
ก็ ครับ ใช่
ตั้งแต่กลับมาจากโรงพยาบาลอะอาการใช่
เกือบปีแล้วนะพี่ เกือบปี
อย่างวันที่21 ธันวานี่ก็ครบปีแหละ ใช่
หลังจากมีคนทักมาเราสังเกตพี่อาการพี่ชายเราเป็นยังไงมั่ง
ก็มีอาการแบบว่าตาเขาเหลือกลอยอยู่เป็นประจำครับแต่จะเป็นช่วงวันพระวันโกนที่แม่บอกครับเพราะผมก็เข้ามาดูแลตลอดคอยสังเกตอาการคอยกระซิบคุยกับเขาถามพูดได้ไหมบอกได้ไหมเขาก็ตาลอยหันหน้าหนีอย่างเงี้ยครับประมาณเนี้ยครับ
เขามีเค้าโครงเหมือนพี่ชายเราปะ
ในมุมมองผมนะครับฝั่งซ้ายอะที่ผมมองอะไม่ใช่เขาเลยครับแต่ฝั่งขวาครึ่งเนี่ยครับน่ะเป็นหน้าเขา ที่ผมแบบมุมมองผมสัมผัสเขาได้ครับ
แล้วมีที่ประเด็นที่คุณแม่บอกอะ พี่ชายไปลบหลู่ คือไปลบหลู่อะไรครับ
อันนี้ผมไม่ทราบอะครับเพราะช่วงหลังๆเหมือนไม่ค่อยได้คุยกันนะครับใช่ครับ แล้วก็แบบพอมาเกิดอุบัติเหตุก็ มาผมก็เลยแบบว่ามาดูแลเอาใจใส่เขาอะไร
ก็คืออยากให้หมอปลาเข้ามาช่วยดูว่าเป็นพี่ชายเราหรือเปล่า
ใช่ใช่ ใช่ครับเพราะรอบนั้นผมก็ทักไปใน TikTok ครับผมไปเจออยู่ช่องหมอปลาช่วยด้วยครับมีเคสแถวบ้านเหมือนกันครับเป็นรุ่นพี่นะครับก็อาการเดียวกันผมก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ครับบอกว่าอยากให้หมอปลามาช่วยครับ
เราก็อยากให้พี่เราหาย
ใช่ใช่ครับอยากให้พี่ผมอยากรู้มากว่าใช่เขาจริงหรือเปล่าใช่ครับ